สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ เพื่อนๆเคยเห็นบริษัทที่เกิดขึ้นมาเหมือนดาวรุ่งแล้วก็ส่องแสงเจิดจ้า จนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราไปเลยไหมครับ บริษัทอย่าง IKEA ที่ทำให้ทุกคนมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆในบ้านได้ หรือบริษัทอย่าง Southwest Airlines ที่ทำให้การเดินทางทางอากาศไม่ใช่เรื่องของคนรวยอีกต่อไป หรือแม้แต่บริษัทอย่าง Square ที่ทำให้ร้านค้าเล็กๆข้างทางสามารถรับบัตรเครดิตได้อย่างง่ายดาย คำถามคือพวกเขาทำได้ยังไง พวกเขามีพิมพ์เขียวความสำเร็จอะไรที่คนอื่นไม่มีหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดำดิ่งลึกลงไปในแก่นความคิดของพวกเขา ผ่านหนังสือที่ชื่อว่า The Innovation Stack ของ Jim McKelvey ครับ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Square นั่นเอง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของไอเดียที่ดีนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการสร้างระบบที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ เราจะมาดูกันครับว่าการเดินทางของผู้ประกอบการเหล่านี้เขาต้องเจอกับอะไรบ้าง และพวกเขาประกอบสร้างความสำเร็จขึ้นมาทีละชิ้นได้ยังไง และหนังสือเล่มนี้ได้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนครับ เราจะมาเริ่มกันที่ส่วนที่หนึ่งกันก่อน การเดินทางที่โดดเดี่ยวนอกกำแพงเมือง เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ เราต้องเข้าใจโลกของผู้ประกอบการกันก่อนครับ คุณ JimMcKelvey เปรียบโลกธุรกิจที่มีอยู่แล้วว่าเหมือนเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบ ในเมืองนี้มีทุกอย่างครบครันครับ มีถนน มีกฎจราจร มีแบบแผนที่ชัดเจน ถ้าคุณอยากเปิดร้านอาหาร คุณก็แค่ดูว่าร้านที่ประสบความสำเร็จเขาทำกันยังไง จ้างพนักงานแบบไหน ตั้งราคาขายเท่าไหร่ การแข่งขันก็คือการทำตามๆกัน และพยายามทำให้ดีกว่าเดิมแค่เล็กน้อย มันเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยและคาดเดาได้ครับ แต่ผู้ประกอบการที่จะสร้าง Innovation Stack ขึ้นมา เขาคือคนที่เลือกเดินเท้าเปล่าออกจากประตูเมืองไป ไปยังดินแดนรกร้างที่ไม่มีใครเคยไปเลยครับ ที่นั่นไม่มีถนน ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีตำราเล่มไหนให้เปิดอ่าน มันคือการเดินทางที่โดดเดี่ยว เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมหาศาลเลยครับ การเดินทางนี้มักจะเริ่มต้นเจอกับปัญหาที่สมบูรณ์แบบครับ ซึ่งก็คือปัญหาที่มันท้าทายมากพอที่จะจุดประกายไฟในใจ แต่ยังไม่มีใครหาวิธีแก้ที่ถูกต้องได้ มันคือความรู้สึกขัดใจที่ว่าทำไมเรื่องแค่นี้มันต้องยุ่งยากขนาดนี้ด้วยนะ และความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแก้ไขมันให้ถูกต้อง เมื่อพวกเขาเริ่มลงมือทำ เขาก็จะค้นพบว่าไอเดียของตัวเองนั้นมันผิดไปหมดในสายตาของโลกใบเดิม เหมือนที่บริษัทอย่าง Square ค้นพบว่าธุรกิจของเขาขัดกับกฎระเบียบถึง สิบเจ็ด ข้อ พวกเขาขาดทั้งทรัพยากร ขาดทั้งความรู้ที่จำเป็น และมักถูกนักลงทุนมองข้ามเพราะมันดูเสี่ยงและอยู่นอกกรอบเกินไป แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริงครับ เรามาต่อกันที่ส่วนที่สองครับ คือการก่อร่างสร้าง Innovation Stack และจากการที่ต้องแก้ปัญหาที่ไม่มีใครเคยแก้ไปทีละเปราะทีละเปราะนี่เองครับ นี่คือสิ่งที่ให้กำเนิด Innovation Stack ขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ มันไม่ใช่แผนการที่คิดไว้ล่วงหน้า แต่เป็นเหมือนการสร้างสะพานไปทีละแผ่นไม้เพื่อข้ามเหวลึก พอวางแผ่นไม้แผ่นหนึ่งไปเพื่อแก้ปัญหาหนึ่งได้ ก็จะเจอปัญหาใหม่ที่ต้องให้หาแผ่นไม้แผ่นต่อไปมาวางอีก ลองจินตนาการว่า Innovation Stack คือโครงสร้างที่ประกอบขึ้นมาจากนวัตกรรมหลาย ๆ ชิ้น ที่ขัดและล็อกกันอย่างแน่นหนาครับ คู่แข่งอาจจะลอกนวัตกรรมของคุณไปได้ชิ้นหนึ่ง เช่นลอกเลียนแบบแอปพลิเคชัน หรือลอกเลียนแบบราคาสินค้า แต่พวกเขาจะไม่สามารถมองเห็นและลอกเลียนแบบความเชื่อมโยงทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังได้ โครงสร้างทั้งหมดนี้ทำงานสอดประสานกันเป็นระบบที่ซับซ้อน และแข็งแกร่งเกินกว่าจะถูกโค่นลงได้ง่าย ๆ ครับ และคำถามก็คืออะไรคือส่วนประกอบที่สำคัญที่มักอยู่ใน stack เหล่านี้ ข้อที่ หนึ่ง คือความโปร่งใสและให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นที่ หนึ่ง บริษัทเหล่านี้มักจะสร้างสิ่งที่ตรงข้ามกับธรรมเนียมปฏิบัติแบบเดิมๆครับ ที่เต็มไปด้วยค่าธรรมเนียมแอบแฝงและเงื่อนไขที่ซับซ้อน พวกเขาสร้างความไว้วางใจด้วยราคาที่ตรงไปตรงมา สัญญาที่เข้าใจง่าย และประสบการณ์ที่ออกแบบมาเพื่อลูกค้าอย่างแท้จริง พวกเขาจะหมกมุ่นอยู่กับการแก้ปัญหาให้ลูกค้าโดยไม่เสียเวลาไปกับการไล่ตามคู่แข่งเลยครับ ข้อที่ สอง ก็คือการปรับตัวและเรียนรู้อย่างรวดเร็ว เส้นทางนี้เต็มไปด้วยความโกลาหลและความไม่แน่นอนครับ ผู้ก่อตั้งที่ประสบความสำเร็จพร้อมที่จะทดลองไอเดียใหม่ๆ และกล้าจะทิ้งสิ่งที่ไม่ได้ผลอย่างรวดเร็ว เหมือนที่ McKelvey อัปเดตเรื่องเครื่องอ่านบัตรของ Square ทุกสัปดาห์ ตามเสียงของลูกค้าที่แจ้งมา แต่ในขณะที่ทดลองสิ่งใหม่ๆ พวกเขาก็ต้องมั่นใจว่าทุกชิ้นส่วนที่เพิ่มเข้ามานั้นต้องเข้ากันได้ และช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้างโดยรวมครับ และข้อที่ สาม ครับ ข้อสุดท้าย การตั้งราคาที่คุ้มค่าและการตลาดแบบปากต่อปาก พวกเขามุ่งมั่นที่จะสร้างคุณค่าสูงสุดให้กับลูกค้าด้วยราคาที่สมเหตุสมผล สิ่งนี้ไม่เพียงแต่สร้างฐานลูกค้าที่ภักดีครับ แต่ยังเป็นการสร้างกำแพงให้คู่แข่งเข้ามาเล่นด้วยยากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อลูกค้าพึงพอใจ พวกเขาก็จะกลายเป็นนักการตลาดที่ทรงพลังที่สุดให้เราเอง การบอกต่อแบบปากต่อปากนั้นทรงพลังและน่าเชื่อถือกว่าการโฆษณาใด ๆ มากที่สุดเลยครับ และมาต่อกันที่ตอนที่ สาม ครับ The Stack in Action คือกรณีศึกษาแบบเจาะลึกครับ เรามาดูตัวอย่างจริงกันอีกครั้ง แต่คราวนี้จะเจาะให้ลึกลงไปในแต่ละชั้นของ Stack กันเลยครับ เรามาดูกันที่บริษัทแรกครับ คือ IKEA Stack ของ IKEA ไม่ได้เริ่มต้นจากความตั้งใจที่จะปฏิวัติโลกนะครับ แต่มาจากความจำเป็นเมื่อบริษัทของ IKEA ถูกกีดกันทางการค้า ชั้นที่ หนึ่ง ของ Stack เลยเป็นการแก้ปัญหาเรื่อง supply ครับ IKEA ใช้วิธีการจ้างโรงงานในโปแลนด์ผลิตสินค้าครับ ชั้นที่ สอง คือแก้ปัญหาต้นทุนการขนส่ง เลยออกแบบเฟอร์นิเจอร์ออกมาเป็นแบบ flat pack ครับ ถ้าเพื่อนๆเคยซื้อเฟอร์นิเจอร์ IKEA ไปประกอบเองจะสังเกตได้ว่าแพ็คของเฟอร์นิเจอร์ IKEA นะครับจะแบนและบางมากๆทำให้ขนส่งได้ง่าย แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยครับ ชั้นที่ สาม คือแก้ปัญหาการจัดจำหน่าย คือการสร้างโชว์รูมในรูปแบบของโกดังเลยครับ ให้ลูกค้าบริการตัวเอง หยิบมาเองแล้วก็เดินไปจ่ายตังเอง แล้วก็ขนกลับบ้านเองด้วยครับ แล้วก็ชั้นที่ สี่ ครับ คือปรัชญาที่ชี้นำ คือการยึดมั่นในหลัก Inclusive Design คือของดีไซน์สวย ราคาต้องจับต้องได้ และเน้นทำกำไรจากประสิทธิภาพไม่ใช่จากกำไรต่อชิ้นที่สูง แต่ละชั้นของ stack ของ IKEA ถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาที่ตามมา และมันก็ล็อกเข้ากันอย่างสมบูรณ์แบบมากๆครับ บริษัทต่อมาครับคือ SouthwestAirlines Stack ของพวกเขาถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์เดียว คือให้เครื่องบินอยู่บนฟ้ามากที่สุดและนานที่สุด ชั้นที่ หนึ่ง คือการเพิ่มประสิทธิภาพภาคพื้นดินครับ คือสร้างกระบวนการ turnaround ภายใน สิบ นาทีอันเป็นตำนานเลยครับ ชั้นที่ สอง คือการเพิ่มความเร็วในการขึ้นเครื่องครับ คือใช้ระบบ Open Seating และมีคลาสของชั้นโดยสารเพียงชั้นเดียวครับ จะไม่มีแบ่งเป็น Eco Business หรือ First ครับ ชั้นที่ สาม ครับ คือลดความซ้ำซ้อนในการซ่อมบำรุง โดย SouthwestAirlines ใช้เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด เพียงรุ่นเดียวทั้งฝูงบินเลยครับ และต่อมาครับสุดท้ายในชั้นที่ สี่ คือสินทรัพย์ที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งและเป็นกันเอง พนักงานมีความสุขและมีอำนาจในการตัดสินใจเพื่อบริการลูกค้าให้ดีที่สุด ชั้นนี้คือสิ่งที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยากที่สุดครับ และมาถึงส่วนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ครับ คือส่วนผสมสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของจังหวะเวลา เพราะถึงแม้แต่ละบริษัทจะมี Innovation Stack ที่ดีที่สุดในโลก ก็อาจจะล้มเหลวได้ครับ ถ้าขาดส่วนผสมสุดท้ายไป นั่นคือจังหวะเวลาที่เหมาะสม ความสำเร็จของนวัตกรรมหลาย ๆ อย่างขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีและปัจจัยแวดล้อมที่บริษัทควบคุมไม่ได้ครับ ลองคิดดูครับแอปเรียกรถอย่าง Uber หรือในไทยก็คือ Grab นะครับ จะเกิดขึ้นได้ไหมครับ ถ้าสมาร์ทโฟนที่มี จี พี เอส และระบบจ่ายเงินดิจิทัลยังไม่แพร่หลายเหมือนอย่างปัจจุบัน คงเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ผู้ประกอบการที่ฉลาดจึงต้องรู้จักรอครับ พวกเขาต้องมองให้ออกว่าส่วนประกอบสำคัญที่ยังขาดหายไปใน stack ของตัวเองคืออะไร และต้องอดทนพัฒนาส่วนอื่นๆไปพลางๆ เพื่อรอวันที่เหมาะสมมาถึง แต่การรอนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะครับ ถ้ารอนานเกินไปหรือตัดสินใจช้าเกินไป ก็อาจจะสูญเสียความได้เปรียบของการเป็นคนแรกในตลาดไปได้เช่นกัน และนี่คือบทสรุปทั้งหมดของหนังสือ The Innovation Stack ครับ มันไม่ใช่เรื่องของทางลัดหรือสูตรสำเร็จนะครับ แต่มันคือเรื่องราวของการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญ ความถ่อมตน และความอดทน มันเริ่มต้นจากการกล้าที่จะเดินออกไปจากเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบ เพื่อไปเผชิญหน้ากับปัญหาที่สมบูรณ์แบบ จากนั้นก็ค่อยๆ สร้าง Innovation Stack หรือระบบนวัตกรรมที่เชื่อมโยงและส่งเสริมกันขึ้นมา ทีละชั้น ทีละชั้น โดยมีลูกค้าเป็นดาวเหนือที่คอยชี้นำทางอยู่เสมอครับ และสุดท้ายคือการรู้จักรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสม เพื่อปลดปล่อยศักยภาพของมันออกมา ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมอบมุมมองและแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับทุกคนนะครับ ลองมองไปรอบๆตัวคุณดูอีกครั้งครับ บางทีปัญหาที่สมบูรณ์แบบ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณและโลกใบนี้ อาจจะซ่อนอยู่ใกล้ๆตัวเพื่อนๆก็ได้ครับ และแน่นอนว่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะลงรายละเอียดเพิ่มเติม ก็อย่าลืมหาเล่มจริงกันมาอ่านกันนะครับสำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับฟังครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในหนังสือเล่มถัดไป วันนี้สวัสดีครับ